สวัสดีค่ะจาก StudyPlus นะคะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์น้องชนาพรกลิ่นมาหอมนะคะ ค่ะ เดี๋ยวให้น้องแนะนำตัวก่อนนะคะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อชนาพรกลิ่นมาหอมค่ะ
ค่ะ อันนี้น้องรู้จัก StudyPlus ได้ยังไงคะ
รู้จักทาง Facebook แล้วก็หน้าเว็บ StudyPlus ค่ะ
ค่ะ แล้วทำไมถึงตัดสินใจมากับ StudyPlus คะ
ก็ดูจากหลายๆคนที่ไปต่างประเทศ แล้วเขาก็มารีวิว
ค่ะ ค่ะ
แล้วดูน่าเชื่อถือค่ะ
ค่ะ หาข้อมูลจากในหน้าเว็บไซต์เนาะ
ใช่
ค่ะ แล้วอันนี้ที่น้องไปนี่คือไปแบบไม่ใช้ statement ในการยื่นวีซ่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ วีซ่านี่ได้กี่ปีเอ่ย
ได้สามปีแปดเดือนค่ะ
ค่ะ แล้วก็ภาพรวมที่น้องมอง StudyPlus เป็นยังไงบ้างคะ
ก็พี่ๆทุกคนน่ารักค่ะ ดูแล ให้คำอธิบาย ให้กำลังใจ
ค่ะ
<laughs> ค่ะ เป็นเหมือนครอบครัวดีค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณน้องพรกลิ่นมาหอมนะคะ ที่ให้กับคำตอบกับใครที่สนใจนะคะ แล้วก็สำหรับน้องๆที่สนใจ สามารถติดต่อสอบถามได้ที่พี่ครีมนะคะ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด เจ็ด ห้า หนึ่ง สาม เจ็ด สอง นะคะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ